รายงานผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจำลองจันห้างว่า ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์เก้า หมู่ที่ แปด ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ เป็นโรงเรียนชั้นนำ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สืบสานวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี สู่สังคมอาเซียน ตามวิถีพอเพียง ปัจจุบัน โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สามสิบเก้า คน นักเรียน หกร้อยสิบสี่ คน ผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาของดอกเตอร์จำลองจันห้างว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์มีดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบท และความต้องการของผู้เรียน และผู้เกี่ยวข้อง จัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ นำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพภายในและภายนอกสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีรูปแบบการพัฒนาเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อแก้ปัญหาทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการมอบหมายงานตามโครงสร้างบริหารงานโรงเรียน ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามโอกาส ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม โรงเรียนดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐ และเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อให้การบริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่าย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่นักเรียนและชุมชน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู อบรมทางไกลผ่านโปรแกรม Zoom ตามมาตรการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการดร.จำลองจันห้างว่า ได้ตั้งประเด็นท้าทายในเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ โดยมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ มีการรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู วิเคราะห์และระบุปัญหา สภาพปัญหา สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สรุปและเผยแพร่ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นร้อยละสาม โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ได้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหาร ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือพัฒนามากขึ้น องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ของโรงเรียนมาตรฐานสากล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประกวดภาพยนตร์สั้น โครงการสื่อสร้างสรรค์สังคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ในหัวข้อ ไทยเท ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เรื่อง ค่านิยม
เฮาก็อยากให้เธอฮู้จั่งใดล่ะ ว่าการที่มองดูถูกเหยียดหยามคนอื่นมันเป็นจั่งใด แล้วอีกอย่างเฮาก็บ่เคยอายที่เฮาเกิดมาเป็นแบบนี้เฮาโคตรภูมิใจเลยด้วยซ้ำแต่กลับแปลกใจว่าความแตกต่างของเฮามันดันไปสร้างปัญหาให้พวกเธอ อีหยังที่มันหนักหัวก็ออกซะบ้างค่านิยมผิดๆคิดเรื่องดีๆบ่ได้เลยแม่นบ่ถ้าพวกเธอบ่เสียเวลากับเรื่องบ่เป็นเรื่องป่านนี้คงได้ไปเป็นนักเต้นอาชีพแล้วแท้ๆ
การประกวดการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล ของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดผลงานนักเรียน โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทคลิปสั้น ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค และการประกวดผลงานนักเรียน โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประเภทเพลง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค และได้เป็นตัวแทนระดับภาค เข้าสู่รอบระดับประเทศทั้งสองรายการ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการดอกเตอร์จำลองจันห้างว่า เป็นผู้ที่มีความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ